สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสนทนากันเรื่องของการเลี้ยงหมานะครับ
ฮะ
กับเด็กนั่นเองนะครับพันธุ์บางแก้วนะครับผมที่เราเพิ่ง
อืม
ซื้อมานั่นเองนะครับผมเพื่อเอามาเลี้ยงไว้นะครับ
อืมอืม
เป็นเพื่อนอยู่บ้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เชิญคุณมะขามนะครับเอามะขามมาทางนี้ครับนี่ครับมานี้มานี่มาคุณมะขามมาแล้วครับนี่นี่มะขามนู้นนู้น
ครับ มะขามดูจ้องดูจ้อง
ดูกล้องดูกล้องนี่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 
ดูจ้อง นี่ไง
นี่เห็นไหม
เห็นไหมมัน
เห็นไหมนี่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 ดูนี่ นี่นี่
ไม่
นี่
ดู
เห็นไหมน่ะ เอออ้าวหลังจากที่เลี้ยงน้องมะขามมาเกือบเดือนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับน้องสติลรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก รู้สึกกับเรื่องเพื่อน
รู้สึกเดี๋ยวได้เล่นกับเพื่อน มีหมาเป็นเพื่อนเนาะแล้วชื่อชื่อมะขามเนี่ยใครเป็นคนตั้ง โอ้ สติลเป็นคนตั้งเองนะครับเมื่อกี้กล้องเราล่วงครับผมหมาตกใจเลยนะครับผม หลังจากที่เลี้ยงหมามาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับน้อง
ชอบ
ชอบนะชอบไหมแล้วหมาตัวนี้นี่น้องสติลเป็นคนเลือกซื้อเองหรือว่าใครซื้อมาให้
ให้เสือเรา
อ๋อแม่แอนซื้อมาให้เรานะแล้วเราชอบไหมเราชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากด้วยนะแล้วทุกวันนี้น้องสติลเลี้ยงหมาตัวนี้ยังไงบ้างอะ ให้อะไรมันกินบ้าง
ให้มันเยอะ
ให้เยอะเลยเหรอ
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง
ในหน้าเป็นดังเสียงดัง เลยจัง
แต่ปีก่อน แอว
ลังปะ ปะ ปะป้าติ๋วเอาเสียงของเราเถอะป้าแต่ ห้องที่ไม่ได้ผงเลยดูเลย ดูนะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอว
ลังปะลัง
เสียงแอวมันลัน เสียงดัง
ดังปะปะปะ